ปีแล้วที่ข้าป่วย ดูเวลามันสั้นนิดเดียว แต่หกปีที่ป่วย ก็รักษากันมา ก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้น แต่ข้าว่าตอนนี้ข้าก็ดีขึ้น ดูมันดีขึ้นเล็กน้อย มันดีกว่าแต่ก่อนเก่าหน่อย ถึงยังขี้จุกตูดอยู่ก็ ก็มันดีขึ้นหลายๆอย่าง ตอนนี้หน้านี้มันหน้าหนาว อากาศมันเย็น พวกเรารักษาตัวกันด้วย อย่าเจ็บอย่าป่วย เจ็บป่วยมาทีนึง วุ่นวายมากเลย ยิ่งคนแก่ๆด้วย เจอสารพัด
ครับ
ป่วยมานอนอยู่ ไม่รู้จะให้ใครช่วยดี
เป็นภาระคนอื่นเขา
เวลาป่วยแล้ว มันต้องมีคนช่วยแหละ ไม่มีคนช่วยอยู่ยาก ยิ่ง ยิ่งนอนนอนอย่างเงี้ยถ่ายออกมาช่วย ต้องดูแล ไม่งั้นก็นอนจมกองขี้อย่างเงี้ย นอนจมกองขี้ถึงเช้า ก็ค่อยลุกมาแล้วก็มา ก็ค่อย กระยงกระเยงเข้าห้องห้องน้ำ เปิดเปิดเปิดออกไปทิ้ง แล้วก็ล้างให้สะอาด นะ ก็ใช้วิธีนั้นได้ ก็คือจมกองขี้ไปยันเช้า อันนั้นไม่ร้ายแรงเท่ากับ ถ้าติดเชื้อไง ติดเชื้อถ่ายทั้งคืนนี่ โอ้ หนักเลย ใช้ผ้า แพมเพิร์สก็ไม่ไม่อยู่ มันล้น ข้านี่เป็นบ่อย เป็นบ่อยจนแบบไปดูเป็นเรื่องมันธรรมดาไปแล้ว อยู่ๆจะมาให้ พระให้เณร ดูแลอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันของเรื่องพระเณร แม้นว่าในธรรมวินัยจะว่าเป็นหนึ่งในข้อวัดปฏิบัติว่า ที่วัดบ้านจิกเป็นไง ก็ดูแลพระผู้ใหญ่
ก็ ดูเป็น บางองค์ครับ บางองค์ที่ไม่เอาใครเขาก็ไม่ดูครับ
อ่า เอาแต่ใจพูดจาไม่ค่อยเข้าหู
แบบตาพัดที่ถ้าแก่ไปวัดผมก็ไม่เอา
ใครเข้าใกล้
ขนาด
ยังไม่ป่วยยังไม่มีใครใส่ใจป่วยก็จบ
เพราะฉะนั้นตาพัดก็อย่าป่วยนะ ห้ามป่วย
เอาแต่ใจ
แต่ใจขี้บ่น
บน
วัดผมเขาก็ปล่อยให้ขี้ทั้งสามวันค่อยเข้าไปดูทีนึง
ครับ ไม่ป่วยเขาก็ไม่ใส่ใจอยู่แล้วเพราะคนแก่เอาแต่ใจครับอัตตา
แล้วข้าวกินยังไง ยำให้เหรอ กินตามนั้น
หรือขยำให้ระวังไว้
พยายามเหมือนข้าวหมา ก็ตอนหนุ่มๆไม่เคยเอาใครเหมือนกันไง
ไม่ให้ไง
อย่าไปโทษว่าตอนแก่ใครเขาไม่เอาเพราะตอนหนุ่มไม่เอาเขาเหมือนกัน
แต่พระบางรูปก็ไม่เอาใครเลยนะบวชมาเนี่ย ไม่เอาใครเลย
ป่วยมาใครเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
มีผลสะท้อนกลับอย่างนั้นนะครับตอนแก่มัน
ครับผม
ไม่มีผลเออแก่มาไม่มีใครเอา <coughs> ข้า ข้าเห็นอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่เป็นมะเร็ง อาจารย์ไก่นี่เป็นเจ้า เอ่อ <coughs> เป็นเจ้าแห่งปฏิบัติภาวนาเลย <coughs> ข้อวัดปฏิบัติที่เปรี้ยเลย มีสำนักของตัวเองมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พอ ป่วยมา เป็นมะเร็ง ร่างกายผายพร้อม <coughs> ขี้เยี่ยวก็ไม่รู้ตัว ก็ให้พระดูแล พระดูแลบน บน แต่พระดูแลก็เป็นคนไม่เอาใครเหมือนกันนะ แต่อ่านด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ต้องมาดูแลอาจารย์ไก่
อืมจำยอม
เออ วันที่ข้าไป ไปโปรดพระอาจารย์ไก่อะ ท่านนอนอยู่บนเตียง แห้งเป็นกระดูกแห้ง หน้าตอบเป็นกะโหลกเลย ข้าก็จับไม้จับมือ แล้วก็ถามว่าเป็นไงท่านก็ว่าท่าน ท่านท่านอยู่ได้ นะ แล้วก็การอุปถากเป็นไง ท่านก็บอกอุปถากก็ได้ ตามเหตุตามวิสัย แต่เขาบ่น <laughs> อาจารย์ไข่ฟ้องว่าแต่เขาบ่นผม เขาบ่นผมว่าก็เพราะท่านเป็นอย่างเงี้ย เขาเลยต้องมาดูแล อาจารย์ไก่ก็ไม่รู้จะทำยังไง บอกบอกว่าไม่ต้องมาดูแลก็ไม่ได้ แต่ข้าดูแล้วพระพระอาจารย์รูปที่ดูแลตีด แบบ สายธรรมยุทธ์จ๋าแบบ กูไม่เอาใครอย่างนั้นนะ
มาเจอกันก็ดี
อืม
ไอ้คนหนึ่งก็ไม่เอามาก่อนไอ้คนหนึ่งก็ไม่เอาเหมือนกัน
นะ อาจารย์ไก่ก็เป็นคนไม่เอาใครเหมือนกัน
ครับเป็นอย่างนั้นแหละ
มันเป็นวิบาก ข้าไปพูดอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นอนติดเตียงอยู่มันสองปีนะ นอนอยู่สองปี โอ้แต่ว่าช่วงที่อาจารย์ไก่มาเนี่ย ข้าก็รู้เลยนะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไก่ต้องป่วย มันขึ้นมาในความรู้สึก ของเราเลยอาจารย์ไก่จะต้องป่วย ก็เลยบอกอาจารย์ไก่เดี๋ยวอาจารย์ไก่อาจต้องป่วย รับมือให้ดีแล้วกัน มันรู้เลยแหละว่าต้องป่วย กับ เพราะตอนมาหาข้าก็แข็งแรงอยู่ แข็งแรงฉะฉาน พูดจาฉะฉาน ไม่ลงให้ใครเหมือนกันแต่ลงให้ข้า ลงให้ข้า ลงให้ พระในวัดนี้ไม่ลงให้ใคร ใช่ไหมนะที
ผมก็ไม่เคยคุยกับท่านเหมือนกัน แต่น่าจะไม่หรอกครับเพราะว่าท่านอาวุโสแล้ว
ไม่ไม่ลง เห็นคำพูดคำจา ไม่ลง เพราะว่าท่านเคร่งจัด ตัวเคร่งเนี่ยเป็นอัตตาอย่าง มาเอกเลยแหละ คนที่เคร่งเคร่งเนี่ยอัตตาจัด มันไม่พอดี การฝึกอบรมจิตภาวนาเนี่ยมันจะมันจะยืดหยุ่น พอดีพอดี มาทางยนยานซะมากกว่า คือโอเคอย่างนั้นส่วนใหญ่แล้ว ยังไงก็ได้ นะพอป่วยขึ้นมาเนี่ย คนดูแลก็ ก็หายาก ไม่บางทีคนดูแลคนนั้นอาจารย์ไกลเขาบุคลิกเป็นอย่างนั้นก็ได้ เขาพูดอะไรพูดมาตรงๆเลย พูดแบบรักษาน้ำใจเลย
วัดผมก็มีนะครับบางทีตอนตอนยังไม่ป่วยก็ ไม่เคยมีน้ำใจกับพระเล็กพระน้อยนะครับ
อืม
เป็นคนตรง อยากด่าก็ด่าด้วยความอาวุโสอย่างเงี้ยอยากใช้ก็ใช้อย่างเงี้ยไม่เคยมี น้ำใจแบบเผื่อแผ่ให้อย่างเงี้ย พอตอนป่วยมาก็พระลูกพระหลานก็ไม่ค่อยเอามันจะเหมือนถูกผลักออกด้วยอัตโนมัตินะครับอาจารย์
อืม
พอป่วยมาเขาก็เขาดูไปตามหน้าที่อ่ะแต่คือทิ้งๆขว้างๆนะครับ
ไม่ดีหรอก อัตตาจัดเกินไป คิดว่าทำอย่างนั้นแล้วจะถูก
ใช่
ไม่มีใครดูแลหรอกครับ หย่อนยานเกินไปก็ไม่มีใครดูแลเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม
อาจารย์ไก่นี่ผอมติดกระดูกเลย ข้าไปเทศให้ท่านฟังเกี่ยวกับความภูมิใจในการเป็นพระ ความภาคภูมิใจถึงเราจะนอนติดเตียงก็ขอให้ภูมิใจในความเป็นพระเป็นสงฆ์ ที่เป็นอาจารย์คน มีลูกศิษย์ลูกหาแปลว่าก็เป็นห่วงเป็นใย อืม อาจารย์ไก่เลือกที่เองมั้ง ไม่ ไม่เกินเกิดไปด้วยผู้คน อยู่ในที่ อยู่ในที่คับแคบ เจอยาก ข้าก็เลยไปโปรดเรื่องของความภาคภูมิใจในการเป็นสงฆ์ ชี้ให้เห็น ชี้ให้เห็น ชี้ให้เห็นคุณ แห่งการที่ได้โปรดแห่งการที่ได้บวชมา ข้าจำไม่ได้ก็ก็คุยอะไรไปบ้าง แต่รวมๆก็คือชี้ให้เห็น คุณประโยชน์แห่งความ ได้ได้บวชมาเป็นสงฆ์ อาจารย์ไก่ไปภูมิใจ ไปภูมิใจถึงนอนติดเตียงก็ภูมิใจ จะพลิกทีนึงก็ลำบากจะลุกขึ้นนั่งก็ต้องพยุง ตัวนี่ผายพร้อมเต็มไปด้วยกระดูก ไม่น่ามีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำไป ตอนที่ข้าไปก็ยัง ยังสติอะไรยังดีอยู่ สติอะไรก็ยังดีอยู่แต่ตอนนอน แต่นอนแห้งกระดูกแค่นั้นเอง กลับไปโปรดแล้วกลับมา กลับมาแค่วันสองวันนั่นเองนะ อาจารย์ไก่ก็เสียชีวิต นั้นถ้าหาว่าตอนที่เทศเทศอาจารย์อาจารย์ไก่เกิดเสียชีวิตตอนเทศกูก็ซวยอีก ซวย ดูเหมือนจะดี ท่าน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 อ่าเราก็เทศเป็นไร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 เทศประเทศมาเสียชีวิต ที่ไหนได้ ตีนไปเหยียบนั้นสายสายออกซิเจน
นี่ฮะอาจารย์ไก่
โอ้
เปลี่ยน
มีอาจารย์ไก่นอน นอนอย่างนี้เลยเนี่ย นอนแห้งติดกระดูก ผอมนอนอยู่เงี้ย ข้าเองก็น่าจะนอนอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะที่ผ่านมา แต่ข้ายังไม่ได้ผอมขนาดนี้
ครับ ตอนนั้นก็เกือบผอม
แต่ก็เกือบผอมไปเหมือนกัน
<laughs> ตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบเท่าไหร่นะ
หน้าหนักห้าสิบเอ็ด
ครับผมก็ราวๆนี้
ถ้าลงไปสักสี่สิบห้าอย่างนี้ก็ ก็ กองมันกระดูกแล้ว
ครับ ไม่มีเรี่ยวแรง
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อาจารย์ไก่ นอนอยู่บนเตียงอยู่เงี้ย รอวันตายจริงๆเลย
ครับ
กับโปรเทศ สองวันนั้น เสียชีวิต พอกลับออกมายังไม่ทันจะกลับบ้านเลย อาจารย์ไก่ก็บอกว่าเสียชีวิตแล้ว เลยต้องอยู่ อยู่ดู อยู่ดูแล พระศพ แล้วเราก็ได้วิธีเผาศพของฟอนจากที่นั่นมานะ ได้วิธีในการทำ ทำเมน
ต่ออีก
ก่ออิฐว่าเราจะทำยังไง ไม่ยาก เขาว่าใช้ถ่านเยอะๆนะ เวลาเผา หกกระสอบไม่พอ เพื่อให้ ถ่าน
ครับ
ถ่านให้ดีแล้วถ่าน ถ่านไม้โกงกางอย่างเงี้ย มันจะมีไอ้ความร้อนสูง
ทางอีสานก็ทำกันนะพระตายก่อต่ออีก แล้วมันแก่ๆ
ก็อิฐ แล้วใช้ฟืน ผ่า ถ้าใช้ฟืนแก่นร่อนอย่างเงี้ย ยิ่งความร้อนยิ่งสูงหนักเลย ไม่จะเผา ร้อนไปพันกว่าองศา ยาที่ค่อยอธิษฐานเครื่องใช้ใส่ลงไป ใช่ไหม ก็จะเป็นพระธาตุได้ เออ ข้าเนี่ยนั่งแล้วมันก็อึดอัด ขามันเป็นมันเหน็บชา แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะนะครับว่าเนี่ย ไม่ค่อยได้กินมอร์ฟีนเท่าไหร่ นอกจากบางวัน อึดอัด อึดอัดซ้ายอึดอัดขวาอย่างเงี้ย ก็จะกินมอร์ฟีน โอ้โห
อาจจะรู้จิตใจอ๋อไม่ใช่ไอ้สอนเลย จะมารี
เฮ้ยแต่แกมันรู้ถึงจิตถึงใจคนไม่ถูก
เพื่อนรู้
แน่นอนอยู่แล้ว
เสียผู้อื่นไม่ได้นะ
เมื่อคืนมันเอาโฟมมาต่อยที่บ้านเอา ต่อยโฟมที่ตายเลยตัว
ฮะ
โฟมมันเอาโฟมไปต่อยเล่นเขาไง
ใคร
ซ้อมเป็นมวยครับต่อย
ใครอ่ะ
แชมป์ไม่รู้เก็บกดอะไรหรือว่าแบบ
มันสอนผมอัปเปอร์คัตครับ นี่พี่ต้องยืนอย่างนี้อัปเปอร์คัต
ไอ้ตองเลยบอกแชมป์ที่นี่วัดไม่ใช่ลุมพินี
การดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ย ถ้ากำลังใจไม่กำลังใจไม่พอ โอ้ รักษายาก ความป่วยของข้าข้าเห็นชัด ดูแลตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องดูแลข้างๆกันเลย ดึกดึกดึกได้กลิ่นขี้ได้ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สกันเลย ขี้ไม่รู้ตัวหรอก ออกมาเป็นก้อนเลย แล้วทำไมมีคนดูแลเนี่ย จะทำยังไง
รอดนะครับ
ก็ต้องนอนจมกองขี้ไปจนเช้า แล้วลุกขึ้นดูแล้วลุกขึ้นดูแลตัวเอง ว่าเป็นพระเนี่ย ควรจะ มีสัมพันธไมตรีกับผู้อื่นด้วยนะ
ใช่ครับ
กับผู้พระผู้น้อยก็ควรจะให้ความอนุเคราะห์ พูดจาดีๆให้อยู่อยู่ไว้เป็นที่รักของผู้คน ไม่ใช่อยู่ไว้เป็นที่น่ารังเกียจ พระหลายรูปเนี่ยอยู่ด้วยความ เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความอะไร เป็นส่วนตัวสูง
ไม่เอาใคร
เออไม่เอาใครอยู่แบบไม่เอาใคร เวลาป่วยมาท่านเอ้ยมัน ไม่เคยเอาเหมือนกัน
มันมีคนหมั่นไส้อยู่แล้วตามส่วนใหญ่
เออ แล้วมันสะใจคนเลยเวลาป่วยขึ้นมา
ผลักออกอยู่ข้างในครับไม่เอา
แต่ไม่ใช่ผมครับผมทำครับ ดูดูหลายองค์แล้ว
มีคนดี
แต่คนไม่เอาไง แต่เราก็ทำให้
หายาก
ต้องหายากผม หวานเจี๊ยบเลยเจ๊
ได้ดูแลพระป่วยก็ก็ดี ถือว่าเป็นกุศล
แต่ดีแต่ทุกข์เหมือนกันครับ
นะ
เรื่องเยอะเหมือนกันแต่ก็ทุกข์ โมโหเหมือนกัน
เจอที่วัดนี่ก็น่าทุกข์ โกนหัวให้ทีแบบอะไรก็ไม่รู้